ซะแล้วเฮ้ย รักมันนี้นี่กระดาษนี่ฆ่ามันเลยตาย มาแล้วเหรอไอ้ผู้นำประเทศ กูนึกว่ามึงจะหดหัวเหมือนเต่าสิไอ้แก้วฟ้า
สุรศรี ไม่มากไปหน่อยเหรอวะ เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรอกเหรอ ว่าจันทราคือราณีของข้า
ราณีของมึงแต่คืออดีตคนแรกของกู
เป็นไปไม่ได้แล้ว ลองคิดดูลองตองดูแล้วทำไมกูขอเมียมึงบ้างมึงจะให้กูหรือเปล่า
เรื่องอะไรกูจะให้
มึงไม่เห็นแก่ตัวนับแต่วันนี้ต้นไปมึงกับกูความเป็นเพื่อนขาดกัน
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงกับกูต้องตายกันไปข้างหนึ่ง สู้ไว้ร้องนั้น ตาย ใครวะเนี่ย อ้าว
ไม่มีปัญญาหรือไง
อ้าว ทางไหนทหารใคร ยานะ <laughs> นี่เราว่าผู้นำประเทศ ไม่ทันนกกระจอกกินน้ำอิ่มมึงก็เสร็จกูซะแล้วไอ้แก้วฟ้า